ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าต้นกำเนิดเสื้อฮู้ดก็มีกับเขาด้วยนะครับ ว่าด้วยเรื่องของต้นกำเนิดนะครับของเสื้อฮู้ดนั้นต้องบอกว่าการสวมใส่เครื่องนุ่งห่มของชายและหญิงนั้นนะครับมีมานานหลายศตวรรษนะครับคำว่าฮู้ดนะครับมีคำบอกเล่ามาจากคำของแองเกิลแซกซอนนะครับคือสไตล์การตัดเย็บและเสื้อผ้าและรูปแบบในปรากฏในยุคกลางของยุโรปนะครับซึ่งในยุคนั้นนะครับเสื้อผ้าปกติสำหรับพระสงฆ์ทางคริสตจักรไม่ใช่ไทยนะครับและเสื้อผ้าที่สวมใส่ปกตินั้นนะครับถูกนำมาเพิ่มเติมนะครับส่วนข้อบนศีรษะนะครับติดไว้กับตัวเสื้อหรือเสื้อคลุมและผู้หญิงส่วนมากนะครับก็มักจะใช้ผ้าคลุมศีรษะด้วยผ้าเคปนั่นเองนะครับในปี 1930 นะครับแบรนด์กีฬาชื่อดังนะครับแชมเปี้ยนนะครับ USA ได้คิดค้นนะครับเสื้อกันหนาวที่ผลิตจากการนำเอาเสื้อสวอตนะครับหรือหมวกผ้าเย็บติดกันนะครับโดยเหตุผลหลักในการผลิตนะครับต้องการผลิตเสื้อนะครับให้กับคนงานในนิวยอร์กนะครับที่ทำงานอยู่ใต้ภายห้องเย็นนะครับและเสื้อตัวอย่างนะครับได้ต่อง่ายสวมใส่และถอดออกนั้นง่ายนะครับต่อมาเนี่ยครับไม่นานเครื่องประเภทนี้ก็เริ่มแทรกตัวเข้าไปในวัฒนธรรมต่างๆทั้งฮิปฮอปสเก็ตและพังนะครับรวมถึงกีฬาหลากหลายนะประเภทในสหรัฐอเมริกานะครับที่ผลิตเสื้อฮู้ดออกมาให้ผู้เล่นกองเชียร์สวมใส่จนกลายเป็นไอเทมสุดยุคนะครับในปี 90 นะครับที่ต่อมาทุกคนต้องมีติดตนไว้นะครับจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ